ค่ะ คลิปนี้เรากำลังจะไปตลาดนัดค่ะไปหากับข้าว ซึ่งแต่ตลาดนัดเป็นตลาดนัดบ้านจะห่างจาก ตัวบ้านนะห่างกันนี่บ่บ่เกินประมาณ สามสี่ กิโลนะคะเป็นตลาดนัดน้อยๆก็เลยขี่มอไซค์มาค่ะ ชมบรรยากาศเลาะทุ่งค่ะ เป็นเขื่อนค่ะช่วงแถวนี้จะเป็นหางเขื่อน แต่ตอนนี้สิสิบ่ค่อยเห็นน้ำหรอกค่ะน้ำมันลดแล้ว นี่ค่ะเป็นหางเขื่อนลำปาวค่ะบริเวณนี้ สิมีไทบ้านก็จะเอาเอางัวเอาควายมาเลี้ยงแถวนี้ค่ะ ซึ่งไอ้ภูมิประเทศแถวนี้นะคะเขาเจ้าสิปลูกมันค่ะส่วนมากปลูกมันปลูกอ้อยแล้วก็ ทำนาค่ะปลูกข้าว นี่ค่ะป่ามันเขาเจ้ากำลังเกิดบ่บ่ทันต้นใหญ่ปานใด ค่ะเดี๋ยวจังได๋ไปพ้อกันอยู่ตลาดเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเราก็มาถึงตลาดนัดแล้ว ตลาดนัดเล็กๆค่ะส่วนมากสิเป็นกับข้าว
หาเลือกบ่ได้ครับ
ค่ะมีลอตเตอรี่พร้อม
เลือกก่อนกันได้โตถือใจก่อนครับ
นะคะ แล้วก็มาเจอเจ๊คนสวยค่ะ มีปลาร้าด้วย แซ่บค่ะพี่น้อง กินประจำค่ะแมงดา กระปุกเท่าไหร่ก่อนเจ๊ สิบบาทใช่ไหม กระปุกเล็กเท่าไหร่นะ สิบ สิบบาทนะคะนี่มีผู้ใดสนใจบอ กระปุกเล็กสิบบาท ถ้ากระปุกใหญ่ยี่สิบห้าค่ะ เดี๋ยวค่ะเป็นตลาดนัดน้อยๆค่ะ มีกบน้ำค่ะ มีกบด้วย อืม
กินเบิดเฮียน
ปลาเข็ง
อืมปลาเค็งปลาเค็งไข่ดีดี
อันนี้ปลาดุก
เค็งแม่ไข่
อันนี้เป็นปลาดุก
ปลาลาบปลาจ้า
หืมจะเอาเหรอ
นี่ลาบ ลาบปลาแม่
อันนี้ปลาหยังก่อนแม่
ลาบปลาดุกจ้า
อันนี้ปลาหยังอันอันเดียวกัน
อันเดียวกันเออ
ถุงละ
ถุงละสิบบาท
สิบบาทค่ะ ลาบปลาดุก
อันนี้ลาบปลาดุกอันนี้ปลาดุกลาบแมน
<laughs> เออ เจ้าถุงหนึ่งเจ็ด เจ้าถุงหนึ่งเจ็ด
จ้า
แม่
ค่ะมีมีผักค่ะ อันนี้แม่นสมไม่ยังเหรอพ่อ อันนี้สมงัวห่อห่อสิบบาท ดีละอันนี้สมยัง อันนี้เป็นหมูสิบบาทเหมือนกัน มกยังนี่พ่อ
หมกปลาดุก
หมกปลาดุก
ยี่สิบบาท
อืม หมกปลาดุกยี่สิบบาท อันนี้ก็เป็นปลาดุกค่ะ กบ รู้สึกว่าช่วงนี้กบสิหลาย ถั่วถุงจักบาท ถั่วต้มถุงละสามบาทค่ะ ค่ะพี่น้องเข้ากลับจากตลาดนัดล่ะค่ะกำลังเดินทางกลับ ท่าเลาะเมืองทงหน้าค่ะ เมืองเขาพระเจ้า นี่ก็ เป็นหน่วยเป็นเม็ดแล้วค่ะเขาออกแล้ว เขาพระเจ้าเลี้ยงอยู่ได้งามอยู่เดียวค่ะแถวนี้ ฟังทางนี้ค่ะ นั่นก็จะเป็นป่าอ้อยค่ะ นี่ค่ะ เห็นเขื่อนปะค่ะ แต่น้ำมันบ่ได้ขึ้นมาเนาะช่วงนี้น้ำสิลดน้ำน้อย ก็สิเป็นเดินเขื่อนค่ะเขาเจ้าเอางัวเอาควายมาเลี้ยง ยามมื้อแลงจั่งซี้จั่งซี้ก็อากาศดีค่ะ เย็นสบายดี เลาะทุ่งค่ะ วิวดีแถว ทางนี้ก็สิมีน้ำคือกันเป็นน้ำเขื่อนไหลมาค่ะ แต่ช่วงนี้บ่ค่อยเขาเจ้าบ่ได้หาปลาค่ะ งดหาปลา เป็นช่วงฤดูวางไข่ค่ะ อันนี้ค่ะ เห็นบ่เป็นสะพานแม่น้ำค่ะ ก็สิมีเขาเจ้าเอางัวมาเลี้ยงค่ะ
คนเดี๋ยวเขาเจ้าหากิน คนนี้ไม่กล้ามาหา
รู้สึกว่าแถวนี้เขาเจ้าสิเลี้ยง เลี้ยงควายหลายอยู่ค่ะ อนุรักษ์ควายไว้หลายอยู่ แต่ช่วงนี้ควายก็เป็นราคาอยู่เดะ ราคาสูงค่ะ รา บางโตนี่รู้สึกว่างาม ราคาสูงกว่างัวอีกพู้นค่ะควาย นี่ค่ะพี่น้องกลับมาถึงบ้านแล้วนี่ค่ะแนวใดจากตลาดนัด ไปฮอดตลาดแล้วกะบ่รู้ว่าสิเอาอิหยังเดะ พอไปฮอดแท้ๆแล้ว นี่ค่ะแนวใด ขนมครกหนึ่งกล่อง อันนี้โครงไก่ค่ะ โครงไก่นี่สอง สองโครงมั้ง สองโครงนะ กว่าๆเขาเจ้าแถมตูดพร้อมค่ะ สามสิบบาท ขนม ขนมครกนี่กล่องละนี้ยี่สิบบาท อันนี้ลาบปลาดุกค่ะ สิบบาท มีน้ำปลาร้า ยี่สิบห้าบาท อันนี้แตงค่ะ แตงกวาสิมากินกับลาบปลาดุก แตงกวานี่สิบบาทค่ะถุงหนึ่ง ค่ะ สุดท้ายนี้แล้วค่ะ ก็ขอฝากติดตามช่องหนูนิดชิลด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ